ราชภักดีน้อมกมล มงคลสวัสดิ์ เจิดจรัสเฉลิมชน มงคลหนุน อัญเชิญทิพย์เทพอวยพรบวรอดุล พระเกียรติคุณเกริกล้นผลทวี ยี่สิบแปด กรกฎาคมอุดมสวัสดิ์ ขอไตรรัตน์ตนะล้ำจำรัสศรี อวยพรชัยทรงพระเกษมเปรมฤดี ปลื้มเปรมปรีจตุพร บวรเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธำรงพูดดี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตะกั่วป่า พร้อมด้วยคณะผู้พิพากษาสมทบ และข้าราชการศาลยุติธรรมในศาลจังหวัดตะกั่วป่า
พระทรงดั่งเทพบดินทร์ปิ่นประเทศ มาปกเกตพ้องภัยไทยทั้งผอง ราชพร้อมพักหนักแน่นแผ่นดินทอง ในคุ้มครองร่มฉัตรราชการ ขัตติยบารมีบริพัตร เอกษัตริย์เชี่ยวชาญการทหาร ยุทธศาสตร์เปลืองปราดอากาศยาน อภิบาลพัฒนาทั่วธานี พระภูมิจักรีศรีสวัสดิ์ พรไตรรัตน์จรัสรัศมี เปี่ยมปิติเกษมสุขเปรมปรี พระบารมีมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสิทธิรักษ์ด้วงสีทอง ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลแขวงสมุทรปราการ ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะผู้พิพากษาสมทบ ผู้ประนีประนอม และข้าราชการศาลยุติธรรมในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต
การมงคลกษัตราราชาสมัย ชนชาวไทยปรีเปรมเกษมสันต์เฉลิมชนมพรรษาองค์ราชัน ฉลองวันพิสุทธิ์ยิ่งมิ่งมงคล ครองแผ่นดินโดยธรรมหนุนนำชาติ พระครองราชครองใจไทยทุกหน ขวัญพาลาพระเมตตาปกวงชน บันดาลดลความสุขสันต์และมั่นคง พระทรงมีเมตตาธรรมเป็นอำนาจ การุณราชริเริ่มพร้อมเสริมส่ง กตัญญูตาธรรมทะดำรง ทรงธำรงยุติธรรมน้อมนำไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง เป็นขวัญมิ่งไทยผองส่องสมัย ขอพระองค์ทรงพระพลานามัย น้อมรวมใจถวายชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวภัทธิลาภูมิสุธาผล อัยการจังหวัดพังงา พร้อมด้วยคณะข้าราชการฝ่ายอัยการในจังหวัดพังงา
ยี่สิบแปด กรกฎาคมมหาฤกษ์ ทิวาเบิก ม่านทอง ฟ้าป่องใส มหาวชิราลงกรณ์บวรชัย เจ้าประไทยสยามรัฐแห่งฉัตรทอง ประดุงรัฐพิพัฒน์ไทยคลองใจราช ประดุงศาสตร์ประดุงใจไทยทั้งผอง ประดุงกิจวิสิทธันตามกันลอง จนแซ่ซ้องเทิดไทยในพระบารมี ขอพระองค์ทรงสวัสดิ์นิรัตติใส เป็นฉัตรชัยมะไหสวรรค์อันป่องสี ตะเหลืองตะวันทะดำรงวงจักรี ปิ่นตานีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวัลลภแสงทับทอง อัยการจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยอัยการจังหวัดคดีศาลแขวงกระบี่ อัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกระบี่ อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือตามกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดกระบี่
ดังหยาดทิพย์ชโลมสุขทุกแหล่งหล้า ดังหยาดฟ้าชโลมใจไทยประสาน พระทรงราชทรงฉัตรรัชกาล ฟ้าประทานผดุงถิ่นแผ่นดินไทย พระเกียรติคุณหนุนนำบำรุงราษฎร์ พระปรีชาสามารถประกาศสมัย ทรงการุณกูลเกื้อพสกไทย ทรงครองใจด้วยเมตตาปรีชาชาญ พระมหากรุณาเบิกฟ้ากว้าง ทรงนำทางผองไทยให้สุขสาร เฉลิมพระชนพรรษาดลมงคลวาน ขอทรงพระเกษมสำราญ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวสิรินธรพัฒนาอิทธิกุล อัยการจังหวัดคดีศาลแขวงภูเก็ต พร้อมด้วยพนักงานอัยการ ข้าราชการฝ่ายอัยการ สำนักงานอัยการคดีศาลแขวงภูเก็ต
เฉลิมพระชนมพรรษา องค์ราชาภูบดินทร์ถิ่นสยาม ทัพปกเกล้าปกเกศทุกเขตคาม เลื่องลือนามพระเมตตาบารมี ปวงข้าบาทขอก้มบังคมเกศ ภูทะเนศองค์ภูมินทร์ปิ่นเกษี มหาวชิระลงกรณนฤบดี ทรงเปรมปรีเกษมสันนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุวัฒนาแสงอุไร อัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายอัยการ สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต
กราบพระบาทอภิวาทถวายพระพร ชุลีกรผองประสกปกเกศา พระบารมีแผ่คุ้มเกล้าชาวประชา ทั่วภาราร่มเย็นเป็นสุขใจ ทรงเพ็ญมิ่งขวัญอทัยชนในชาติ เหล่าทวยราชอิ่มเอมเปรมสดใส ทศพิธราชธรรมน้ำพระทัย ทรงนำชัยชาติก้าวหน้าสถาพร เฉลิมพระชนมพรรษาสุภมาศ อัญเชิญเทพทั่วประกาศสโมสร คุ้มบดินทร์แผ่ปกเกล้าเหล่านิกร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวภูนสุขเพ็งสัง อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายอัยการ สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดภูเก็ต
แปด กรกฎามาบรรจบ เฉลิมชนพระผ่านภพบุรีศรี ขอพระองค์ทรงเกษมสุขเปรมปรี ราชยินดีบารมีพระทรงชัย ขอน้อมจิตอัญเชิญพระไตรรัตน์ เป็นร่มฉัตรป้องภัยพานทุกกาลสมัย พระเกียรติก้องเกริกฟ้าประชาไทย ถวายพรชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางบุษดีสุวรรณรัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ต และสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ต
เฉลิมพระชนมพรรษาอภิวัน องค์ราชันขวัญประชาพระทรงศรี ราชทั่วหล้าถวายชัยพระภูมี พระจักรีนฤบดีองค์ราชา พระบุญญาบารมีสิริสวัสดิ์ ปกราชรัฐสุขศรีทุกทิศา ไทยประสานทุกหมู่เหล่าชาวพารา น้อมชีวาภักดีจักรีวงศ์ ขออัญเชิญเทพไทยในทุกทิศ ดลประสิทธิ์พรดังตั้งพระประสงค์ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลมั่นธำรง พระยศยงยิ่งฟ้าทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางชนิสาหารภักดีปฏิมา ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกระบี่และคณะ
ยี่สิบแปด กรกฎาคมมหาฤกษ์ ทิวาเบิกม่านทองฟ้าผ่องใส มหาวชิราลงกรณบวรชัย เจ้าพไทยสยามรัฐแห่งฉัตรทอง ผดุงรัฐพิพัฒน์ไทยครองใจราช ผดุงศาสตร์ผดุงใจไทยทั้งผอง ผดุงกิจวิสิทธธรรมตามครรลอง ชนแซ่ซ้องเทิดท้ายในพระบารมี ขอพระองค์ทรงสวัสดิ์นิรัติใส เป็นฉัตรชัยมไหสวรรค์อันผ่องศรี เถลิงถวัลย์ท้าธำรงวงจักรี ปิ่นธานีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุณฐาเพียรทอง รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงา พร้อมด้วยสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงา
บังคมกราบสำนึกซาบซึ้งพระทัย ภูวนัยอยู่ในใจชนสมาน พระเมตตายิ่งมหาชลาธาร ปกบันดาลเพื่อปวงราชชาติร่มเย็น เฉลิมพระชนมพรรษาพระภูมินทร์ ทั่วแผ่นดินเพลิดพรายคลายร้อนเข็ญ ด้วยราชธรรมเลิศล้ำทรงบำเพ็ญ ไทยทรงเป็นมิ่งขวัญล่าทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุวัฒน์ สวรัน ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ต ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ต
บรมราชสมภพบรรจบสมัย สวัสดลมงคลชัย ทิพไอศูนย์ พระทรงธรรมนำพไทยเลิศไพบูลย์ อนาราชน้อมเทิดทูนพระบุญญา เชิญเทวันทุกชั้นฟ้ามาสถิต พรประสิทธิ์เฉลิมพระชนมพรรษา สุภผลเกริกสากลกษัตรา พสกซ้องราชาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวสมพรทิพย์สุขวโรดม พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงา พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดพังงา
สมเด็จพระจักรินทร์บดินทร์ชาติ เหล่าปวงราชภักดีบดีสยาม พระบารมีสดุดีก้องพระนาม ทุกเขตคามจงรักตระหนักหทัย พระบุญญาปกไทยให้ไพบูลย์ ทรงเกื้อกูลสรรสร้างทางสดใส ทรงนำความพร้อมพลักรักร่วมใจ พสกนิกรถวายชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้านายเลิศชายหวังตระกูลดี ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานภูเก็ต พร้อมด้วยข้าราชการสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เถลิงเกียรติดำรงยศทศราช ฉลองชาติเฉลิมชนมงคลสมัย ประดุจฉัตรป้องปกประสกไทย ศูนย์รวมใจคุ้มชีวาทั่วธานิน ขออัญเชิญเทวดลมงคลสวัสดิ์ จอมกษัตริย์ปรีเปรมเกษมศรี เกริกเกียรติก้องพระปรีชาบารมี น้อมสดุดีวชิรเกล้าเจ้าแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายแพทย์ชวนนท์อิ่มอาบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงา และคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงา
ขอน้อมศิรกรานพระผ่านฟ้า เฉลิมพระชนมพรรษาพราดิศัย ทรงพระเจริญจตุรพิธพรชัย ขวัญเกล้าผองไทย นิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุภรักษ์ดำรงเชื้อ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต และบุคลากรในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต
ขอน้อมศิลการพระผ่านฟ้า เฉลิมพระชนมพรรษาพระราติไสย ทรงพระเจริญจตุรพิธพรชัย ฝันเกล้าผไทยไทยนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พันตำรวจเอกธนวัฒน์อินยกหิน ผู้กำกับการแปดกองบังคับการตำรวจน้ำพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจน้ำ
ยี่สิบแปด กรกฎาคมมาบรรจบ ก้มกราบนบองค์นฤบดินทร์ปิ่นอดิศร เชิญไตรรัตน์สยามเทวาถวายพระพร พระมหาวชิราลงกรณ์ของเหล่าไทย ทะทรงดังเทพบดินทร์ปิ่นประเทศ มาปกเกตป้องภัยไทยทั้งผอง ราชพร้อมพักหนักแน่นแผ่นดินทอง ในคุ้มครองร่มฉัตรรัชกาล จิตอาสาเป็นอีกหนึ่งที่ทรงเริ่ม สำหรับเติมน้ำใจไทยมิให้สูญ ช่วยสาธารณะ ช่วยสังคมช่วยเกื้อกูล เปี่ยมปิติเกษมสุขเปรมปรี พระบารมีมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวัฒนพงศ์สุขใส ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยข้าราชการในสังกัด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
บรมราชสมภพบรรจบสมัย สวัสดลมงคลชัยทิพย์ไอศูรย์ พระทรงธรรมนำพระทัยเลิศไพบูลย์ อาณาราชน้อมเทิดทูนพระบุญญา เชิญเทวันทุกชั้นฟ้ามาสถิต พรประสิทธิ์เฉลิมพระชนมพรรษา สุภผลเกริกสากลกษัตรา พระศกซ้องราชาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวกชพันธ์บุญยติรณะ ประธานชมรมภริยาทัพเรือภาคที่สาม พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารชมรมภริยาทัพเรือภาคที่สาม
กราบพระบาท อภิวาท ถวายพระพร ชุลีกรผองประสก ปกเกศา พระบารมีแผ่คุ้มเกล้าชาวประชา ทั่วพาราร่มเย็นเป็นสุขใจ ทรงเป็นมิ่งขวัญหทัยชนในชาติ เหล่าทวยราษฎร์อิ่มเอมเปรมสดใส ทศพิธราชธรรมน้ำพระทัย ทรงนำชัยชาติก้าวหน้าสถาพร เฉลิมพระชนมพรรษาสุภมาศ อัญเชิญเทพทั่วประกาศสโมสร คุ้มบดินทร์แผ่ปกเกล้าเหล่านิกร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายอาคมภูศรี ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้าง และผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดภูเก็ต
ขอน้อมศีลกรานพระผ่านฟ้า เฉลิมพระชนมพรรษาพลาดิสัย ทรงพระเจริญจตุรพิธพรชัย ขวัญเกล้าพระทัยไทยนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวอรพิน อาชีวสุข ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ต ผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้าง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ต
บรมราชสมภพบรรจบสมัย สวัสดลมงคลชัย ทิพไอศูนย์ พระทรงธรรมนำพไทย เลิศไพบูลย์ อนาราชน้อมเทิดทูน พระบุญญา เชิญเทวันทุกชั้นฟ้ามาสถิต พรประสิทธิ์เฉลิมพระชนมพรรษา สุภผลเกริกสากลกษัตรา พระศกสองราชา ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวณปภัส เพ็งมณี คลังจังหวัดพังงา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดพังงา